อ่า โอเค เมื่อกี้เราจบอะไรไปละ เราจบโครงสร้างพืชไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ต้องมาสร้างเซลล์สืบพันธุ์กัน เราขอมาเริ่มต้นกันที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กันเลยเนาะ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองช่วง ตอนแรกก็คือต้องสร้างไมโครสปอร์ก่อน พอสร้างไมโครสปอร์เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันตอนหลังมันจะไปสร้างเป็น ตอนหลังเดี๋ยวมันจะเอาไปสร้างเป็นนิวเป็นสเปิร์ม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อไม่ให้เสียเวลา ก่อนอื่นการสร้างเอ่อไมโครสปอร์เนี่ยเกิดที่ pollen sac หรือโพรงอับเรณูที่เกสรตัวผู้ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราตัดตามขวางปุ๊บ เราจะเจอ pollen sac สี่จุดเป็นสี่โพรงตรงนี้ อ่า นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเราตัดครึ่งปุ๊บ ตัด enter ตามขวาง ข้างในมันจะมี pollen sac สี่รู ในรูนี้จะมีเซลล์เซลล์หนึ่งซึ่งเป็นเซลล์ต้นกำเนิด เขาเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิด เขาเรียกว่า microspore mother cell เป็นเซลล์ต้นกำเนิด โอเค สรุปว่า microspore mother cell อยู่ในไหนเอ่ย ในเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ อยู่ใน pollen sac นั่นเอง โอเค เสร็จแล้วคราวนี้สมมติว่าให้ไอตัวนี้ไอตัวกากบาทสองเขานี่เป็นเอ่อ microspore mother cell โอเค ให้เขาของมันเนี่ยสองเขาเป็นจำนวนโครโมโซมก็คือ สอง เอ็น นะ เสร็จแล้วคราวนี้เราจะเอามันมาแบ่งแบบไมโอซิสเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์กัน การแบ่งแบบไมโอซิสคุณสมบัติก็คือ หนึ่งจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งได้เซลล์ลูก สี่ เซลล์ แล้วก็อะไรอีก เป็นการแบ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์โอเค คราวนี้เราก็จะแบ่งได้สี่เซลล์ถูกไหมเอ่ย อ่า นี่ไงสี่ตัวน่ารักมาก จาก สอง เอ็น ก็ต้องเหลือ N เดียว ดูจากเขามันเขามันลดเหลือเขาเดียวแล้ว ให้สีส้มๆเนี่ยมันคือนิวเคลียสของมันนะ โอเค จากนั้นเราจะเอามาดูแค่ตัวเดียว ทุกทุกตัวเหมือนกันหมดและใช้ได้ทุกตัว เราจะเอามาดูมันแค่ตัวเดียว ไอตัวนี้ ก็คือตัวเดียวกันนะ นี่คืออะไรเอ่ย microspore เมื่อกี้เราแบ่งมาจากอะไรเอ่ย microspore mother cell โอเค microspore mother cell จะมีตอนแรกก็คือมี หนึ่ง N มี N แค่ N เดียวแล้วก็คือ haploid แล้วก็หนึ่งนิวเคลียส โอเค จากนั้นเนี่ยเราจะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเพื่อเพิ่มนิวเคลียส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอย่างที่บอกว่ามันจะมี สอง ช่วงก็คือการแบ่งเซลล์แบบ karyokinesis และ cytokinesis แต่มันเหมือนกับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วย มันจะแบ่งเซลล์แบบ เอาแค่นิวเคลียสเพิ่มอะแต่เซลล์ยังไม่เพิ่ม โอเค จากนั้นมันก็จะแบ่งไมโทซิสแค่ครั้งเดียว นิวเคลียสจะเพิ่มมาเป็น สอง อัน จบไหม เขายังเขาเดียวแต่นิวเคลียสเพิ่มเป็น สอง โอเคจำภาพไว้อีกเขาเดียว โอเค ก็สรุปว่าไอตัวนี้แหละ ไอที่มีสองนิวเคลียสนี่แหละ เราจะเรียกว่าพอลเลนจบไหม ที่จริงแล้วพอลเลนเนี่ย มันก็คล้ายๆกับไมโครสปอร์แหละ แค่นิวเคลียสเพิ่มมาอันนึง โอเค อันนี้แหละเขาเรียกว่าเรนูหรือว่า pollen โอเคนะ สังเกตว่ามันจะมีสองนิวเคลียสถามว่ามันใช้ทำอะไรบ้าง ไอ้นิวเคลียสแรกเนี่ย ที่จริงนิวเคลียสอันไหนก็ได้สมมติว่าอันอันแรกกัน จะเรียกว่า tube tube nucleus เอาไว้สร้างท่อ อ่า อันที่สองเรียกว่า generative nucleus เอาไว้สร้างสเปิร์ม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันใช้งานกันยังไง เอาให้รู้ว่าเนี่ยในนิวเคลียสแรกเนี่ยชื่อว่า tube nucleus แล้วก็อันที่สอง generative nucleus tube nucleus เนี่ยเอาไว้สร้างท่อ ส่วน generative nucleus เดี๋ยวจะแบ่งเซลล์ต่อสร้างสเปิร์ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาถามว่าสเปิร์มสร้างจากไหน สร้างมาจาก generative generative nucleus เท่านั้น ไอ้ tube nucleus นี้ไม่มีผลอะไรเลย เดี๋ยวพอมันทำท่อเสร็จมันก็ตายไป แต่นี้เดี๋ยวจะแบ่งเซลล์ได้สเปิร์มสองตัว เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มตอนปฏิสนธินะ ตรงเนี้ยคือพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดว่าละอองเรณูมันมาตกอ่ะปุ๊บไอ tube nucleus มันจะงอกหลอดปุ๊บเจาะเข้ารังไข่จากนั้นก็ไม่หมดหน้าที่แหละ เหลือแค่ generative nucleus ไหลลงมา ระหว่างที่มันไหลมันก็จะเกิดการแบ่งตัว มันจะเกิดการแบ่งตัวออกเป็นสองอย่าง อ่า เสร็จแล้วคราวนี้มันจะได้สเปิร์มสองตัวแล้วเข้ามาผสม โอเค เดี๋ยวนิดนึงนะรู้สึกว่ามีภาพเดี๋ยวหาก่อน ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนว่าไหนว่า อ่ะนี่ เห็นไหม นี่คือ เอ่อ stigma ใช่ไหม ยอดเกสรตัวเมีย ปุ๊บ คราวนี้ละอองเรณูปุ๊บก็จะตกลงมา จากนั้นตอนแรกมันจะส่งอะไรไปก่อน ส่ง tube nucleus ลงไปปุ๊บสร้างท่อ สร้างท่อ สร้างท่อ สร้างท่อปุ๊บ มันเวลามันจะเจาะ มันจะเจาะทางด้านรูด้านล่างเขาเรียกว่ารู micropyle เดี๋ยวอธิบายเพิ่มนะ มันจะเป็นรู เอาให้เป็นว่าเป็นเป็นรูแล้วกัน ด้านล่างเป็นรู micropyle มันจะเจาะลงมาแบบนี้ขึ้นไป อ่า จากนั้นไม่นานนัก ยังไม่ทันเจาะเสร็จ อันนี้ก็จะไหลลงมาเลยก็คือ generative nucleus ลงมาไหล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 ระหว่างที่มันลงมา มันจะแบ่งตัว มันจะแบ่งตัว เนี่ย มันจะแบ่งตัวแบบนี้เลย จากที่มีหนึ่งนิวเคลียส เมื่อกี้ generative มีแค่หนึ่งนิวเคลียสถูกไหม ก็จะแบ่งออกเป็นสองนิวเคลียสของ generative โอเคไหม ไอ้สองอันนี้แหละจะแบ่งตัวเป็นสเปิร์ม ไม่ใช่แบ่งตัว จะพัฒนาเป็นสเปิร์มอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสเปิร์มสองตัวก็คือมาจาก generative nucleus เท่านั้นที่แบ่งตัว โอเค tube nucleus หมดไปแล้ว มันหมดไปตั้งแต่แรกแล้ว ไอ้สเปิร์มเนี่ยมาจากแค่ generative nucleus เท่านั้น จากนั้นมันก็จะไหลปุ๊บเข้าไปในนี่รังรู micropyle นิวเคลียสตัวหนึ่งผสมกับ egg อีกตัวหนึ่งผสมกับ polar nuclei เดี๋ยวอธิบายเรื่องการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย นี่คือการปฏิสนธิเบื้องต้นนะ ให้เข้าใจ งั้นกลับมาที่สไลด์เดิม เขาบอกว่าเรนูก็คือแกมมีโทไฟต์เพศผู้ แต่ถ้าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จริงๆคืออะไร คือสเปิร์ม ซึ่งสเปิร์มได้จากการแบ่งเซลล์หรือว่าการแบ่งตัวของ generative nucleus เท่านั้น เท่านั้น tube nucleus เนี่ยไม่ได้เอาสเปิร์มมาจาก tube nucleus นะ มีแค่หน้าที่แค่สร้างท่อ จบ ไม่ยาก คราวนี้มาเริ่มของเพศเมีย เพศเมียเนี่ยขออภัยด้วยยังไม่ได้เขียนสไลด์เลยจะเขียนสด อาจจะไม่สวยบ้างอะไรบ้าง ทนอ่านนิดนึง โอเค เดี๋ยวนิดนึงนะ อ่ะ มา เรามาดูกัน ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเกสรตัว ถ้าเกิดว่า เออเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สร้างที่ anther เราจะสร้างอันนี้ที่ไหน ก็แน่นอนว่าต้องเป็นเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียก็คือ pistil เขียนนะ เห็นไหม egg pistil อ่ะเดี๋ยวพี่จะวาดจืโอเคไอ้ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย stigma ตรงนี้คือ ovule ไอ้ตรงนี้ที่จริงแล้วเราเรียกว่า ovary นะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีก้านชูเราไม่เน้น คราวนี้มาดู เราซูมเฉพาะตรง ovule นะ ovule อ่ะ นี่คือ ovule ovule เนี่ย สังเกตว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีผนัง ผนัง ovule ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า integument integument เออ ง่ายๆเลย integument จำ ผนัง หุ้ม ovule อ่า integument โอเคไหม สังเกตว่า แล้วก็ผนังเนี่ย มันจะแบบ ยังไงอ่ะ มันไม่สนิทอ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นรูอยู่อ่ะ เป็นรู ที่จริงมันเล็กกว่านี้ เป็นรู ตัวนี้เขาเรียกว่ารู micropyle เขียนยังไงวะ เออ เนี่ยแหละ micropyle นะว่าถูก micropyle โอเค ข้างในก็จะมีนิวคงนิวเคลียสของมัน blah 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 โอเค ตรงนี้ เสร็จแล้วตรงเนี้ย ไอตรง integument อ่ะ จะมีเนื้อเยื่อ มันมีแบบหลายเนื้อเยื่อถูกไหม เนื้อเยื่อเกิดจากหลายเซลล์อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้มันจะมีอยู่เซลล์อยู่เซลล์หนึ่งสมมติว่าเป็นเซลล์นี้ อีกเซลล์เนี่ย มันเป็นเซลล์พิเศษเขาจะเรียกว่า nucellus ก็จะเรียกนิวเคลียสชนิดนี้ว่า nucellus อ่าฮะ nucellus เนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไร nucellus ทำหน้าที่ เป็น ทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ย เป็น megaspore mother cell จ้า แค่เนี้ย megaspore mother cell nucellus ทำหน้าที่เป็น megaspore mother cell มันจะไม่เหมือนกับของเพศผู้ที่มันอยู่ใน anther อะไรวะ โพรงอับเรนูอ่ะ เออ แต่เนี้ย มันอยู่ในนี่เลย มันคือส่วนประกอบของ integument เป็นอยู่ในเนื้อเยื่อพิเศษ หรือว่าเป็นเนื้อเยื่อพิเศษชื่อว่า nucellus แค่นั้น โอเคนะ โอเค มีอะไรอีก จากนั้นเราจะมาสร้างเซลล์สืบพันธุ์กัน ก็อย่างที่บอก คราวนี้เราจะเอาแค่เซลล์ nucellus มาดูนะ หน้าใหม่มา เดี๋ยวไม่เห็น เป็นการใช้กระดาษที่ทำลายล้างโลกมาก จริงๆ ไม่เป็นไร กระดาษเรานี่แหละ โอเค อันนี้ อ่ะ ผูกโบจ้า อันนี้ spore mother cell หรือของเพศหญิง megaspore mother cell megaspore mother cell อือฮึไอ megaspore mother cell เนี่ย ที่จริงมันก็คืออะไรเอ่ย นิวเซลัสแหละ เออ มีสอนรวบๆนิดนึงนะจ๊ะ นิวเซลัสจะเกิดการแบ่งตัวแบบไมโอซิส อ่ะ ได้เท่าไหร่ นี่มีโบแค่อันเดียวแหละ ถูกไหม ได้เซลล์ลูกแอปเบลสี่ตัว โครโมโซมมันเหลือแค่ N เดียวดูหัวมัน N เดียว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  นี่สอง N แต่ว่านี่ถามว่ามันใช้ได้ไหมไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ มันสลายไป อย่าถามว่าทำไม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ เออ มันจะใช้ได้แค่อันเดียว เออ ก็อย่างที่บอกว่านี่สอง N ตรงนี้เขาจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เมกะสปอร์ จบ ถ้าเกิด megaspore mother cell ไมโอซิสปุ๊บตัด mother cell ไปได้เมกะสปอร์จบ เราเอามาดูแค่อันเดียวจ้ะ ลากไอ้นางนี่มา ชูวับชูวับ อุ๊ยหน้าเบี้ยว เอาใหม่ สวยสวย ยิ้มด้วยหัวเราะ <laughs> อ่ะ คราวนี้ไอ้เมกะสปอร์เนี่ย เราจะมาทำการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเพื่อสร้างอะไรเอ่ย นิวเคลียส ลืมอะไรไปบางอย่างไหม เมื่อกี้ลืมลืมโชว์อะ โชว์ในที่นี้ก็คือลืมวาดนิวเคลียสให้มันว่ามันมีหนึ่งนิวเคลียส ไอเนี้ยหนึ่งนิวเคลียสเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็หนึ่งนิวเคลียส อันนี้ก็ต้องหนึ่งนิวเคลียสเหมือนกัน แต่แบ่งไมโตซิสแบ่งเพื่อสร้างนิวเคลียส เมื่อกี้เราแบ่งหนเดียวใช่ไหม ได้สองนิวเคลียส แต่นี่มันแบ่งสามหนอ้อโลภมาก คือน้องต้องเข้าใจว่ามันสูญเสียลูกมันไปอ่ะ มันก็แบบอยากจะทดแทน เข้าใจไหม เป็นบ้าอะไรไม่รู้ รู้สึกว่ายิ่งวุ่นวาย โอเคเนาะ ก็คือเครียดไงทำให้ร่าเริง อ่ะต่อ คือลองคิดแบบนี้สมมติว่าเรามีกากบาท แบ่งเซลล์ได้สี่เซลล์ แบ่งเซลล์ไมโตซิสได้สองถูกไหม อันนี้แบ่งหนแรก อันนี้แบ่งหนแรกนะ แบ่งหนที่สองได้เท่าไหร่ ได้สอง แบ่งหนที่สาม วาดมั่วว่ะ นี่ มันจะได้แปดอ่ะ เออ พูดง่ายๆก็คือสองกำลังสามอ่ะ อย่าเขียนให้มันมั่วเลย สองกำลังสาม โอเค มันจะได้แปดนิวเคลียส คราวนี้เราจะมาดูข้างในกัน ชีสนะ ภายใน